จันแดงเฮามาใส่ค่ะ
ไม่ใช่ก่อบอกภาษาแน่
แม่จันแดงเฮามาใส่
จันแดง
เฮามาใส่ค่ะ
เอามาใส่
ค่ะ จากบ้านตะพือไต่ค่ะอำเภอพิบูลรักษาหารค่ะ เอ้เพิ่นหูอยู่ดอก พิบูลกับจังหวัดอุบลนะ
จากพิบูลมังสาหารเนาะ
ค่ะ บอกกับบ่ม่วนบ่ม่วน เท่าได้นี่ก็ดี เป็น72ค่ะ เป็นคนชาวนาค่ะ แกงสะพือหาปูหาปลากินตามภาษาบ้านนอกเนาะค่ะเนาะ
หมอลำสายยนอายุเท่าไหร่แล้ว
เป็นน้องเพิ่นปีหนึ่ง
นอกกับเอื้อยก็บ่เป็นหยังดอกเอากันได้อยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ
69
71อาจารย์71กับ72
ได้เลียกันหั่นล่ะ โอ้ละเนาะ หลับเปิดเวิร์นได้แก่ไม้น่ะเปิดเวิร์น หลับเปิดเวิร์นได้แก่ไม้เปิดเวิร์นขั้นบ่แม่นของเพิ่นได้เวิร์นหนีไกลไกล ขั้นบ่แม่นของไผขาดเป็นของนางล่ำมันจะยิ้มน้ำน้ำมาเด้อ อาย โอ้ยละน้อ นุ่นนวลเอ้ย แม่นว่าฟังเด้อเจ้าคุณโพชัตถาฟังเด้อเจ้าคุณโพชัตถามือลูกได้มาซอยงานพ่อปู่พ่อปู่สวัสดีเทิงปู่พ่อตาแม่ยายขอพระคุณ ได้ไปหาลูกเต่ามาซอยผู้เฒ่า ผู้เฒ่าก็สีงานของบุญสิบ่ลืมบุญคุณไปหามาเวให้เจ้าจำไว้เน่หมอลำจันเด่งเจ้ากุลีเฮงสมเป็นนักปราชญ์เจ้าเสลียวสลาดสลาดปุจจาปาสายงามไปเบิดนำใจหูตาน้ำผากดีไปเบิด เสียงปากเป่ามวนนุ่นหูไผกะอยากมาดูกองท่านพอใหญ่สมกับเพิ่นนั่นใจกองท่านใจหาร ต้อนรับบริการเลี้ยงดูปูจีเดียวเจ้าหน้าที่สมเพิ่นทำทาน เบาออกมากะหวานปากนัวหัวแสบ หัวแสบก็มีไผเลียนแบบเลียนแบบจะได้คุณตาปกไก่ไทยมายินดีชมเชิญบ่คือพวกผู้อื่นชัดท่าตั้งไกลบ่มีเหตุอาศัยกันบ่ได้จัดจะคือเจ้าหายากหายากเครื่องเข้าเหลาแหลมบ่มีบาปมาแก้มบุญของจันทันนับตั้งแต่ล้านดานล้านดานถือรักในถ้ำของบุญมีแต่คำมอนทักไม้เซลยังกระดินเดียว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 ผ่ามอนเพถือบ่มีผู้ที่คือเจ้าได้พ่อตู้ พ่อตู้เทพก็ยังบ่สู่บ่สู่บ่เจ้าจะแข็งเจ้าแข็งแรงบุญเหลือหมู่เจ้าหันเดือดกว่าปูสั่งหนังทำบุญพอตนีดงทุนให้สักมือภาพสมทำบุญล้างบาปมาเห็นกับตาปกไก่ใจมาว่าเคยอยู่บอนผู้มารุ่นมาก่อนสวยมูทาหน้าได้เลี้ยงเขา เลี้ยงป่าก็ขวัญมาฝากมาฝากปฏิตุกตียากอายุวันนั่งบ่มีผู้สิสั่งตามนี้ตีว่าน้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ถูกตาไหวผมย่อมือ ย่อมือเมืองนับถือบ่ได้ป่ามาจะประทุกจักศาสตร์จับจักงาแห้งท่าแข้งให้ยืนมันแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าปวดให้มีผู้มานวดก่อยขาท่าสีแม่นจะได้ ก็ดีจะทุกข์จะยากจะยากจะบ่ไหลลำบากแนวอยู่ของกิจให้รักษาแต่ทิ้นกับทานพ่อใหญ่สั่งหนทางใบไตสองผัวเมีย ผัวเมียเจ้าคอยเทือนำดังน้ำไหลเจ้าเห็ดในไก่เต็มหน่วยนะเจ้าเห็ดหน้าใดเขาเต็มเล่าเจ้าทำบุญให้บุญมาเฝ้า มาเฝ้าซอยเหือซอยแห้งพอได้เสียไปแทนบุญทั่วพ่อใหญ่เจ้าเดี่ยงลูกเดี่ยงไผ่สมบุญคุณผลให้จาเล่นผู้คนกินได้ซบเดือปากเดือปากจนบ่อยากปากงาผุงใดสมกับพระนาไม่คนน้องคนน้องเจ้าทำไร ถูกต้องอุกะสงทตลอดหอดลูกหลานมาหมู่มาซอย มาซอยบ่ได้หลายก็ได้น้อย ได้น้อยผู้ตุสองตุเห็นใจพาโลกเหมือนคนจังซาบ่จักปูจักยาแม่ป้านาสาว ตาสาวพ่อบุญเจ้าเงา เจ้าเงาปลาเจ้าใหญ่